สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ โอ้โหแดดร้อนมากเลยตอนนี้นะครับ สังเกตดูจากดอก เหลืองปรีดียธรนะฮะแห้งเหี่ยวหมดเลยคุณผู้ชม ดูนะฮะมันร้อนจัดๆนะฮะ
ไม่เอา
เราจะไปไหนนะฮะตามปุ๊ไปนะ
ก็ทำอะไร
ต้องตามไปดูนะอ้าวเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวถ่ายคลิปไม่ทันเขา เราทำอะไรเราก็ต้อง มี คลิปนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ จะเรียกว่าเราสร้างภาพก็ไม่ผิดนะฮะ เพราะเราเป็นยูทูบเบอร์นะฮะแต่เราสร้างภาพดีๆนะครับ นะก็ตอนนี้มีใครอยู่บ้างนุ่น พอฟื้นนะครับ แอน มี FC มาสวัสดีครับ มาจากไหนเนาะพ่อ ครับผม ครับผม ยินดีต้อนรับครับ เอา พ่อฟื้น ก็ให้ติดหน้าร้านกาแฟไม่ใช่บ่
พ่อปืน อุ้ยเน่มือกล้องเน่อมซ่ามือกล้องครับ
โอ้ เห็นยอดต้นไม้สวยงามมาก
นี่พ่อ ปืนพามาติดนะครับพี่
โอ้ลืมใส่หมวก โอ้ โอ้
อ้าวนะสไปเดอร์ฟื้นปีนขึ้นไปแล้วเอ้าโอ้
เอาตัวนี้ก่อน
มีการโชว์
ตัวยาว
เขามีลวดเขามีลวด
เอาไม่ต้องขึ้นไปสองคนบอก เออเออ
เอาเสือผู้ชายไปดีกว่า
เป็นทาง เพราะมันมีสองฝั่ง เอามัดไปทีนี้ มันต่ำไปเหรอ อันนี้ต้องให้มียุทธอัปเดตเด้อ ลงเอง เดือสาม ว่าแต่การอัปเดตแบบนี้ อันนี้ก็เอฟไฟในสี่ปันลัง อันที่บางของ ที่บางที่ดี เอาเข้ามาติดป้ายก๋วยเตี๋ยว แดดก็ฮ้อนๆโอ้ไปหาหมอไปกันเอาเลยเอาไว้
พอแล้ว
ขึ้นป้ายแล้ว
มาแล้วพอแล้ว ต้องมีสอนชี้ด้วยนะ ต้องปักตรงนั้นแล้วก็ชี้ตรงนี้ นี่ตรงมุมนี้โอเค แต่ลุงเล็กลูก
นี่ ทำป้ายทำโครงขึ้นนี่แล้วก็เอาไปตั้งตรงนั้นแล้วก็ชี้เข้าไป
ชี้เข้าไปนั่นแหละ อันนี้ชั่วคราวชั่วคราวบอก FC ชั่วคราวเด้อ ไปที่จะพูดไว้ก่อน
เสือโอเคยัง
โอ้อ่านดอกอยู่เนาะ อยู่ทางไหนเด้เราคือผมมีลูกศรเด้
โอเคนะคะ
เป็นได้ไหน
โอเคนะคะ
สวยแล้ว
ทำการติดเรียบร้อยนะคะ
สวยแล้วสวยแล้ว
เหนียว